เพิ่งได้ต่อน้ำนะคะ รู้สึกผิดมากเลย ไม่ได้ทำน้ำให้น้องตอนนี้เราต่อให้เรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ดอก อันนี้นะคะ มีไว้นิดๆหน่อยๆ ก็ ปลูกตอนนี้ วันนี้นะคะ อันนี้ลูกโท นี่ค่ะได้กินแล้วเชอรี่ แล้วก็เดี๋ยวพามาดู อันนี้นะคะมะนาวต้นนี้เป็นทั้งปีเลยค่ะไม่ได้อวยนะ เป็นทั้งปีเลยค่ะลูกเล็กลูกน้อยมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ซื้อมาตอนนี้ก็หลาย ปีแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้แหนแดง ก็ไหนเรามีชำไว้หน่อยนึงเดี๋ยวจะเอาลงหลุม ได้ยินเสียงน้องอึ่งร้องไหมคะ นี่อันนี้ทุเรียนเรา เป็นก็เป็นนะคะ โอเคแล้วก็อันนี้เชอรี่นะคะ มีอย่างละนิดละหน่อยนะคะในแปลงพาทุกคนชม